The Fun Factory.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องมะนาวหวานนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว นี่นะครับ Ninja 300นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับอะไรก็มีแต่ท่อนะครับ นี่นะครับท่อนะครับ ฝนตกนะครับ รถอาจจะเปื้อนนิดหน่อยนะครับ นี่เจ้าของรถนะครับ ครับคันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ
180,000
180,000ซื้อสดนะครับ ครับ ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นรถของเพื่อนผมนะครับ ก็มาขอถ่ายนะครับ นี่นะครับ ขอฟังเสียงหน่อยนะครับ ตาเนาะ เพื่อน
ก็มาตัดออกมา
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับกับเจ้า Ninja 300นะครับสีแดงดำนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับช่องมะนาวหวานนะครับก็วันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Fun Factory.